เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอนชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ
โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม TRAHA Global นะครับ ซึ่งตัวเกมนะตอนนี้ก็เปิดโหลดบน store ไทยแล้วนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android รวมถึงเวอร์ชัน PC ก็เล่นได้นะครับ สามารถโหลดบน Steam ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ใครสนใจนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับ ตัวเกมเนี้ยจะเป็นแนว MMO นะครับ ภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยแหละนะครับผม เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกตามนี้นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับนะตอนนี้เนี่ยเอเชีย 1-2 เนี่ยแทบจะแบบว่าคนเล่นเยอะมากๆนะครับ ส่วนยุโรปกับอเมริกาเนี่ยมีมานิดหน่อยนะครับ แต่แนะนำว่าให้เลือกเป็นเอเชียนะครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าไปแล้วกันนะครับผมนี่เข้ามาหน้านี้นะครับจะเป็นในส่วนของหน้าตัวละครนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมได้ทำการลองเล่นไปนิดนึงนะครับนะตอนนี้ก็จะอยู่ที่เลเวล 11 นะครับเดี๋ยวเรากดบวกเข้ามาตรงนี้ดูก่อนนะฮะตัวเกมเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะให้เราเลือกฝ่ายก่อนนะครับเนี่ยเห็นปะมันจะต้องเลือกฝ่ายเนาะเดี๋ยวผมเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับ กดเลือกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มากด next ด้านล่างตรงนี้นะครับผมนี่แล้วเขาก็จะพาเราเข้ามาตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าการเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยมันมีหลายสายมากๆนะครับ กดเข้ามาดูตรงนี้นะนี่ครับเนี่ยกดเห็นป่ะ มันจะมีแบบว่าเป็น skill อะไรเงี้ยนะครับแบบว่าให้เราได้เห็นด้วยนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ แล้วตัวละครเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้ครับเนี่ยเห็นป่ะมีตัวผู้หญิงนะครับ มีตัวผู้ชายด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีตัวเด็กผู้หญิงอันนี้นะครับผมเป็นแบบโลลิเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบตัวผู้ชายตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับ ประมาณนี้เนาะนะแล้วก็สายอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าสายอาชีพแต่ละตัวเนี่ยนะครับผม แล้วก็สายอาชีพนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันจะมีให้เลือกเนาะอันนี้ดูแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายนี้นะครับ เมื่อกี้นี่เป็นดาบนะครับ ส่วนนี้จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยถือโล่แบบนี้มานะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับนี่ครับเป็นแบบว่องไวนะครับ assassin ประมาณนั้นนะต่อมาก็จะเป็นนี่ครับนี่เป็นแบบหมัดอะนะครับ เหมือนปล่อยพลังได้ด้วยนะครับผมต่อมาครับอันนี้จะเป็นเวทนะครับนี่ฮะสายเวทนะโอเคสายต่อไปครับเป็นนักธนูนั่นเองนี่ครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับนี่ครับจะเป็นเวทเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะถือเหมือนเป็นเคียวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเรากด next มาตรงนี้อีกทีนะครับเขาจะให้เรามาทำการปรับแต่งหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมนะนี่ดูดิภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับแล้วก็มาปรับแต่งในส่วนของเรื่องทรงผมนะครับนี่ ทรงผมนะปรับได้นะครับผมจะเอาทรงผมแบบไหนเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ต่อมาครับด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของชุดนะเห็นไหมเราเอามาดูตัวเต็มหน่อยนี่ครับชุดนะฮะ ชุดอันนี้จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับซึ่งข้างในเกมเนี่ยจะมีชุดเยอะกว่านี้นะอันนี้ประมาณหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วก็มีพวก แฟชั่นนะครับนิดหน่อยให้เราใส่แว่นนะครับใส่แมสก็มีนะเนี่ยเห็นป่ะนะครับผมแล้วก็ใส่หูอย่างนี้ ใส่แว่นเข้าไปด้วยนี่แมสสวยเลยอันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะครับส่วนต่อมาก็ใบหน้าต่างๆนะครับเราสามารถปรับแต่งได้หมดเราจะปรับแต่งประมาณไหนยังไงนะครับผมเนี่ย มาเลือกปรับแต่งได้เลยนะครับอันนี้ผมจะให้ดูแบบเป็นคร่าวๆแค่นั้นนะครับหลังจากนั้นก็กด create แล้วก็ตั้งชื่อเข้าไปข้างในตัวเกมได้เนาะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกลับออกไปที่ตัวละครตัวเดิมของผมนะ นี่ครับก็คือตัวนี้นะนี่กลับออกมาก่อนนะครับตัวนี้เลยแล้วก็กด start เกมเข้าไปครับไปดูบรรยากาศด้านในกัน เข้ามาแล้วครับบรรยากาศด้านในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นี่อันนี้จะเป็นตัวละครของผมนะครับที่มันกำลังขี่ไอ้เจ้าหมาตัวนี้อยู่นะครับซึ่งจะเป็นสัตว์ขี่ไอ้ตัวสัตว์ขี่เนี่ยเราก็จะได้มาฟรีๆนะครับเดี๋ยวตัวเกมมันจะมีแจกให้นะส่วนมุมกล้องเนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับมาปรับได้เห็นไหมขยายออกมานิดนึงนะครับประมาณนี้นี่ได้ทุกคนนะครับตัวสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราจะได้นะครับผมนี่มุมกล้องปรับตรงนี้นะให้มันแบบออกใกล้ไกลอะไรยังไงนะครับปรับเอานะครับแล้วก็หมุนได้อิสระเลยนะครับเนี่ยภาพเกมดูเอานะครับว่าสุดยอดนะครับสวยมากนะอันนี้ผมจะเล่นอยู่บนเวอร์ชัน PC นะครับส่วนโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจจะ drop ลงมาหน่อยนิดนึงนะครับผมแต่ว่าภาพก็ไม่ได้ กินกันมากนะครับประมาณนี้โอเคส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูครับตัวเกมเขาจะมี quest ตรงนี้เห็นไหมเราสามารถกดรับ quest ได้นะครับกดไปปุ๊บมันจะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัตินะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะที่มันจะไม่อัตโนมัตินะครับนั่นก็คือการต่อสู้นะผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะครับอัตโนมัติการต่อสู้คือจากที่ผมเล่นมาจนถึงเลเวล11เนี่ยก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีนะครับคือเราต้องต่อสู้ด้วยมือของเราจริงๆนะครับเนี่ยอย่าง quest นี้นะเขาให้เรามาจัดการไอ้พวกนี้นะครับทั้งหมด5ตัวด้วยกันแล้วก็จัดการไปครับเนี่ยตีไป โอเคนี่ครับตุ้มตุ้มใช้ skill นะฮะ ผมว่าเล่นในโทรศัพท์จะง่ายกว่านะครับในส่วนของการใช้ skill ต่างๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับแต่ดูเอาแล้วครับเนี่ยการใช้ skill นะครับค่อนข้างอลังการทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ไง ปึ๊บ ในส่วนของตัว skill เนี่ยมันจะมีปลดล็อกนะครับซึ่งจะค่อยๆปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับ นี่โอเคเฮ้ยนี่มาแจมว่ะโอเคครับประมาณนี้แหละเนี่ยเห็นไหม ได้แล้วนะครับก็ไปทำ quest ให้เสร็จประมาณนั้นนะอันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดูเฉยๆส่วนเลือดนะครับที่เราเสียไปสังเกตด้านล่างนะครับว่าเลือดเนี่ยมันจะมีการเด้งอัตโนมัติด้วยนะครับนอกจากว่าเรามียากินแล้วเนี่ยเลือดก็จะเด้งอัตโนมัติอีกทีหนึ่งนะครับถือว่าโอเคเลยในส่วนตรงนี้ส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูด้านบนตรงนี้นะขีด3ขีดนะครับกดขยายขึ้นมามันก็จะมีเมนูค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวเกมนี้ก็ถือว่ามีระบบค่อนข้างเยอะมากๆนะค่อยๆศึกษากันไปนะครับตัวผมเองก็ยังไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะเอาบางส่วนที่ผมรู้มาบอกกันนะครับตัวเกมสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดมันขึ้นเป็นแบบรูปแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกนะก็เล่นไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกส่วนอันไหนที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆเนี่ยเราลองกดเข้าไปดูนะครับไปสำรวจดูมันจะมีอะไรแจ้งเราอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันนะครับกดเข้ามาตรงนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูตัวละครของเรานั่นเองนะครับแล้วก็สามารถมาดูได้นะครับว่าตัวละครเรามีความสามารถแบบไหนบ้างนะตอนนี้แล้วก็ใส่ของอะไรอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถมาตรวจสอบได้นะครับผมส่วนเมนูต่อมาครับคืออันนี้นะอันนี้จะเป็นการแบบว่าอัพนะครับพลังความสามารถเพิ่มเติมให้กับตัวละครเรานะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามี point เนี่ยเราก็สามารถมาอัพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพattack นะครับ defense หรือว่า support ขึ้นอยู่กับสายที่เราเล่นด้วยนะครับอันนี้รู้สึกว่าผมจะอัพผิดด้วยเพราะว่าคือผมกดติ๊กติ๊กมาแล้วมันไปอัพซะงั้นนะครับตอนแรกผมยังไม่รู้ไงนะครับมันก็เลยอัพไปแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนต่อมาเนาะนะฮะเรามาดูตรงนี้ครับนี่ profession ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการ craft ของนะครับหาวัตถุดิบต่างๆนะครับเพื่อมาทำของพวกนี้เนี่ยเห็นปะนะครับเราอยากทำของชิ้นไหนนะครับเราสามารถไปหาได้นะครับผมอย่างเช่นผมอยากจะทำไอ้ตัวนี้เลยละกันนะครับเบ็ดตกปลาเนาะตัวเกมนี้มันจะมีให้เราตกปลาได้ด้วยนะครับแล้วก็ไปทำการขุดแร่หาของอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะเลยนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ craft เบ็ดตกปลาเนี่ยเราจะต้องใช้ไอ้เจ้านี้ด้วยครับเนี่ยเห็นไหมวัตถุดิบเราไม่พอนะครับแล้วก็กดขยายขึ้นมานิดนึงแล้วก็กดเข้ามาที่ตรง location นะครับเนี่ยแล้วมันก็จะบอกเลยว่าเราจะได้จากไหนบ้างนะครับอย่างเช่นได้จากร้านค้าหรือว่าได้จากการไปหาเองนะครับแล้วก็กดมาแล้วมันจะบอกเลยนะครับว่าแผนที่ไหนที่มันจะ drop นะครับแล้วก็กดไปแล้วก็ทำการ warp อีกทีหนึ่งนี่ครับมันก็จะ warp ไปแล้วประมาณนี้อันนี้คือ warp มาถึงแล้วนะนี่เห็นไหมมันก็จะทำการวิ่งไปแล้วนะครับไปยังจุดที่เราจะต้องหาวัตถุดิบอันนี้นะครับเนี่ยวิ่งมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาเราขี่สัตว์ขี่เนี่ยมันวิ่งเร็วมากๆเลยนะค่อนข้างดีนะครับเนี่ยสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดเราจะหาใช่ไหมเราต้องใช้แต้มอันนี้ด้วยนะครับเนี่ยดูด้านบนเห็นไหมฮะมันจะมีขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวหมดหรอกเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยนะครับมันก็จะมีรีให้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมมันจะเป็นช่วงของมันไปนะโอเคมากดทำการ ทำดูแล้วกันนะครับกดมาแบบนี้เห็นไหมฮะแล้วมันก็จะมีระยะเวลาตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่ากว่าจะได้ครั้งแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างนานเห็นไหมมันต้องรอหลายวินะครับถ้าเกิดเราอยากจะได้แบบทางลัดนะอันนี้เฉพาะการเก็บเกี่ยวตรงนี้นะครับส่วนตกปลาก็จะเป็นอีกแบบแล้วก็การแบบตัดไม้หรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยเรามากดทางลัดตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอันนี้คือกดไม่ถูกเหมือนเป็นการสุ่มอะนะครับเนี่ยกดอย่างนี้ครับโอเคปึ๊บ ปึ๊บไม่ถูกเห็นไหมกดให้มันถูก3ครั้งนะครับแล้วเราจะได้มาทางลัดคือเราไม่ต้องรอเวลาตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี่คือผมกดไม่ถูกไง3ครั้งนะครับลองดูแล้วกันว่ามันจะถูกอีกหรือเปล่า ปึ๊บโอเคไม่ได้เว้ย ปึ๊บอุ้ยไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหยากเอาเรื่อง ยากว่ะ โอเค ยังไม่ได้ครับ เนี่ย แล้วก็กดแบบนี้ไปเรื่อยครับเพื่อที่จะไม่ต้องรอเวลาที่มันทำตรงนี้นะครับแต่คือนะตรงนี้ผมกดไม่โดนสักทีเห็นป่ะกดไม่ถูกอ่ะมันต้องกดให้ถูก3ครั้งนะครับผมเนี่ย มันจะเป็นการสุ่มแบบนี้ นะครับก็ลองมาดูแล้วกันช่างมันนะฮะมันไม่ได้ไงนะครับผมอันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับโอเคทีนี้เราได้ของมาแล้วเนาะนะครับ พอเราจะทำการ craft ใช่ป่ะแล้วก็กดเข้ามาเหมือนเดิมแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมวัตถุดิบเราครบแล้วนะครับเวลาที่เราจะ craft เนี่ยเราก็จะต้องใช้แต้มวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไอตัวเงินด้วยครับ20ก็จัดมาทำการ craft แบบนี้ นี่ครับมันก็จะ craft ให้แล้ว นี่ปึ๊บเรากำลังจะได้ของแล้ว เรียบร้อยครับได้ของมาสังเกตนะครับว่าด้านบนเลเวลตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะส่วนเมนูต่อมานะครับ mission นะครับ mission ก็คือพวกความสำเร็จต่างๆนั่นแหละนะครับมันจะมีให้เราไปทำอยู่นะครับเป็น quest อะไรต่างๆนะครับพอเราทำเสร็จเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับผมเนี่ยมันจะมีให้เรามาทำตรงนี้เนาะนะครับก็ลองมากดดูนะตอนนี้มันจะมีแค่ story นะครับตรงนี้ยังไม่มีนะครับผมโอเคส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น friend ก็คือการ add เพื่อนต่างๆนั่นแหละนะครับถ้าเกิดเรามีเพื่อนแล้วก็ add ไปนะครับต่อมาครับ companion ครับผมตัว companion เนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้นะฮะนี่ครับประมาณนี้นะแต่ว่าผมยังไม่มีเหมือนกันนะครับเนี่ย เราจะหาได้จากไหนหาได้จากการไปเปิดกาชานะครับต่อมามาดูสัตว์เลี้ยงนี่ครับอันนี้คือสัตว์เลี้ยง นี่เดี๋ยวผมพาไปเปิดกาชาด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงก็หน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยนะอันนี้มันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันคล้ายๆกระต่ายเนาะนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหมน่ารักทั้งนั้นเลยครับ ว้าวสุดยอดนะครับต่อมาก็จะเป็นสัตว์ขี่นะครับก็คือสัตว์ขี่ตัวเนี้ยที่เราได้มาเห็นไหมนี่ครับมีให้อาหารด้วยนะครับแล้วก็มีสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับที่เขาจะแจกมาให้เราด้วยนะครับเป็นสิงโตเนาะนะครับเนี่ยตัวอื่นก็มีนะ นี่ครับลองมาเช็คดูนะมีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาครับเรามาดูตรงนี้ครับ summon นั่นเองนะครับผมนี่กดเข้ามาเลย ในส่วนของการ summon นะครับผมบอกไปแล้วเนาะว่าเราจะสามารถหาสัตว์เลี้ยงนะครับจากตรงนี้ได้แล้วก็ไอตัวที่มันเป็น อะไรนะเดี๋ยวตัวไหนนะเนี่ยตัว companion เนาะนะครับผมตัวนี้นี่เนี่ยไอตัวนี้นะครับ นะเราจะหาได้จากการมาทำการ summon นี่แหละนะครับมาเดี๋ยวเรามาลอง summon ดูแล้วกันนะครับผมจะมีเพชรอยู่นะครับ 3,200 นะโอเคจัดไปครับ ผมจะลองสุ่มอันนี้ครั้งหนึ่งนะฮะว่ามันได้สุ่มได้แค่นี้ไงนะครับลองดูว่าผมจะได้อะไร ปึ๊บจัดไปปึ๊บ ไปแล้วครับเพชร 2,000 มาแล้วอู้ ฮุช open เลยทองทองมาแล้วครับเมื่อกี้ นี่ ป้าบเข้าไปโอ้โอเคเฮ้ย อันนี้มันเป็นการ์ดนะครับมันไม่ใช่สัตว์นะครับลืมบอกไปว่าไอตัวเนี้ยมันจะเป็นการ์ดนะครับเนี่ยการ์ดสปิริตตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะได้เป็นลูกการ์ดแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่ให้กับตัวละครเรานะครับตัวต่อมาก็คือตรงนี้ครับนี่อันนี้จะเป็น ตัวสัตว์เลี้ยงเนาะนะครับกับตัว companion เมื่อกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่ม10 ครั้งเลยแล้วกันผมมีอยู่ 2,000 แต้มนะครับจัดไปจะได้อะไรบ้าง มาแล้ว ฮึบ อู้ ได้ตัวดีสุดจะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับเนี่ยนอกนั้นก็จะเป็นตัวธรรมดาแล้วก็มีสีเขียวที่เราได้มาด้วยนะครับผมโอเคเสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็น point นะครับ point ที่เรามีเนี่ยเราสามารถเอามาแลกได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะไปเอา point มาจากไหนนะตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับผมโอเคทีนี้ก็เราได้มาแล้วใช่ปะเนี่ยฮะนี่อันนี้เราสามารถใส่ได้แล้วนะไอตัวการ์ดตรงนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยเลือกใส่เข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยของที่เราได้มาเห็นปะใส่ไปประมาณนี้นะครับแล้วมันจะเป็นการ์ดแบบว่าเนี่ยหลายแบบเห็นไหมใส่ไปเถอะนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรได้บ้างนะตอนนี้นะครับผมก็ใส่ไปก่อนนะครับเนี่ยที่เรามีเห็นไหมเราดูความสามารถนิดนึงก็ได้นะก่อนจะใส่นะครับโอเคประมาณนี้เห็นไหมค่า CP มันเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ไอตัว companion ตรงนี้นะครับกดเข้ามาดูนี่ไงเราได้มาแล้วเห็นไหมฮะ นี่มันจะมีบอกอยู่นะครับตรงนี้ โอเคมันเหมือนมันสอนนะครับเนี่ยได้มาแล้วเห็นไหมปึ๊บลองดู อ๋อนี่ไงให้มันมาใช้พวก skill ความสามารถเพิ่มเติมช่วยเราประมาณนี้นะครับผมเวลาโจมตีต่อสู้อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ไอตัวนี้สัตว์เลี้ยงเราได้มาอุ๊ยมันยังไม่ได้มาเป็นตัวนี่หว่า มันได้มาเป็นแบบอย่างนี้ก่อนนะฮะเป็นเศษหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเราเอาออกได้เลยน่าจะได้เลยมั้งนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นการ up level นะคิดว่าอย่างนั้นนะครับลอง regis ดูนะ ปึ๊บอ่ะได้นะครับผมตอนแรกผมเข้าใจว่าจะต้องสะสมชิ้นส่วนก่อนนะครับนี่มันก็จะออกมาแล้วนี่เห็นไหมมันอยู่ข้างๆเราเลยนะครับประมาณนี้เนาะส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีตรงนี้ครับที่น่าสนใจนะจะเป็นในส่วนของนี่ครับ costume นั่นเองนะครับผมเกมนี้บอกแล้วว่า costume สวยๆเยอะแยะมากมายนะครับดูดิเห็นป่ะ โอ้โหชุดนี้เซ็กซี่ว่ะ นี่ครับ มี costume หลายอันเลยนะฮะ นี่ก็ลองมาสวมใส่ดูแล้วกันนะครับเป็นประมาณนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของระบบตัวนี้ครับระบบ field boss นะครับเราสามารถที่จะไปต่อสู้กับบอสหาของอะไรต่างๆได้นะครับส่วนอื่นๆนะครับที่มันขึ้นมาเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับแล้วก็ลองกดเข้ามาดูเห็นไหมอันไหนที่เรายังไม่เคยเข้ามาเนี่ยมันจะมีการแนะนำด้วยนะครับกดรับทีเดียวเลยก็ได้นี่ครับประมาณนี้อ๋อแต้มผมเห็นแล้วได้จากการแบบไปทำภารกิจต่างๆนะครับเราก็จะได้จากตรงนี้ด้วยโอเคอันนี้ก็จะเป็น เหมือนแบบว่า Season Pass นะครับเนี่ยด้านบนก็ฟรีด้านล่างก็สายเติมนะครับประมาณนี้นะ เท่านี้แหละนะครับที่ผมรู้นะในส่วนของระบบตัวเกมนะตอนนี้นะครับยังไงก็ใครที่สนใจเนี่ยลองมาโหลดเล่นดูแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่แบบ เล่นสนุกๆไปอีกเกมหนึ่งนะครับผมนี่ นะฮะภาพสวยด้วยนะครับผมแต่ว่ามันไม่มี NFT นะถ้าเกิดมี NFT เนี่ยคงจะแบบสมบูรณ์แบบมากนะสำหรับเกมนี้นะครับแต่ไม่แน่หรอกอนาคตเขาอาจจะเพิ่มเติมมาก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะนะฮะโอเคยังไงก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องของเรานะครับผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม